รอบๆชูมือซ้าย ชูมือขวา แล้วตบมือพร้อมกัน ชูมือขวา ชูมือซ้าย โค้งคำนับให้กัน กระโดดขึ้นสายตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆกระโดดขึ้นสายตัวไป
อ้าวเรียบร้อยยัง
แล้วหมุนตัวไปรอบๆชูมือซ้าย ชูมือขวา แล้วตบมือพร้อมกัน ชูมือขวา ชูมือซ้าย โค้งคำนับให้กัน
เอาละค่ะจบเพลงนะคะหวังว่าทุกคนคงจะทำเรียบร้อยแล้วนะคะเราไปดูตอนที่2กันต่อเลยดีไหมดีไหมคะ ไปดูตอนที่2กันดีกว่าค่ะ ตอนที่2วิธีการทดลองนะคะ วิธีการทดลองตอนที่2อยู่ในหน้าที่5เหมือนเดิมนะคะไม่ต้องไปมองไกลเลยนักเรียนไม่ต้องเปิดไปหน้า6นะอยู่ในหน้าที่5ก็คือถัดจากตอนที่1ลงไปนั่นเองเป็นตอนที่2วิธีการทดลองค่ะ จากตอนที่1เรารู้แล้วว่าในดินนั้นมีอะไรบ้างตอนที่2อยากรู้อีกเอ๊ะในดินมีอะไรบ้างนะไอ้ที่เรามองไม่เห็นนะมีอะไรบ้างมีการทดลองค่ะให้เราทดลองเขาให้ใส่ดินลงในถุงพลาสติกใส ประมาณ1ใน4ของถุงรัดปากถุงสังเกตสิ่งที่อยู่ภายในถุงนะคะว่า เป็นอย่างไรนะคะเรามาทำการทดลองกันเลยดีไหม ดีเพราะว่าเหลือเวลาอีกไม่มากไม่มายนะคะคุณครูมีดินค่ะ คุณครูมีดินค่ะ ใครยังคุยกันอยู่นะ คุณครูมีดินค่ะหันหน้ามามอง ดินค่ะดิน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 ให้ดูดินค่ะ คุณครูมีดินค่ะคุณครูเอาไปทำอะไรดี เอาไปทำอะไรดีคะจากการทดลองตอนที่2ให้ทำอะไรนะ ให้ทำอะไรนะ คะ ตอนที่2ให้ทำอะไร ณัฐพงษ์คะเขาให้ทำอะไรลูก อ้าวอ่านพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ1 2 3 เห็นไหมคะคุณครูมีดินแล้วคุณครูจะเอาดินไปทางไหนดีคะ เอาไปไหนดี เอาไปไหนดีคะ เอาไปตากเลยเหรอไม่ต้องไปกลางแดดเลยเหรอ เอางั้นเอาไปเลยได้ไหม เอาไม่ได้แล้วทำไงก่อนล่ะ คะ อ๋อเพื่อนบอกว่าก็ใส่ถุงก่อนสิคุณครูนะคะอ้าวมีถุงค่ะ ต้องเป็นถุงพลาสติกใส มียางค่ะเอาไว้ทำอะไรยาง เอาไว้มัดปากถุงนะคะโปรดสังเกตถุงนี้ นะคะมีแห้งนะคะแห้งสนิทนะคะจากคราวที่แล้วคุณครูบอกไว้แล้วว่าดินนั้นให้ดินเป็นดินที่แห้งและนี่ก็เป็นดินแห้งๆนะคะเป็นดินแห้งๆนะไม่ได้มีน้ำไม่ได้มีอะไรเลยตอนนี้เรารู้แล้วว่าในดินนั้นมีซากพืชซากสัตว์ใช่ไหมคะ มีซากพืชซากสัตว์มีก้อนกรวดมีก้อนหินมีก้อนทรายปนอยู่ในดินนั่นคือสิ่งที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่า แต่สิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่ามันยังมีอะไรอีกนะ เราจึงทำการทดลองในตอนที่2คุณครูขออนุญาตสาธิตเลยนะคะด้วยเวลาที่มีอย่างจำกัดนะคะตักเขาบอกว่าใส่เยอะไหมลูก ใส่เยอะไหมคะใส่ประมาณเท่าไหร่1 ใน 4 1 ใน 4ของถุงนะคะ ดินสังเกตนะดินแห้งนะคะคุณครู นำไปตากแดดไว้ตั้งแต่เมื่อวาน นะคะพอยัง พอยัง อ้าวพอแล้วเพื่อนบอกพอแล้วอ้าวพอก็พอนะคะ เสร็จแล้วทำไงต่อได้แล้วได้ดินแล้ว มัดปากถุงให้พองๆนิดนึง ให้พองๆนิดนึง นะคะให้พองๆนิดนึงมัดแล้วนะมัดแล้วนะ ปั๊บ ให้พองๆค่ะ ปั๊บมีอากาศเข้าไปได้ไหมเนี่ย อากาศเข้าได้ไหม ได้แล้ว สังเกตสิ่งที่อยู่ข้างในมีอะไรไหมนอกจากดิน
มีใบไม้ใบไม้ใบไม้
ยังมีใบไม้อยู่ค่ะใบไม้ยังอยู่มีซากพืชซากสัตว์ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมคะที่อยู่ในถุงแล้วเราจะนำถุงนี้ไปไว้ไหน ไปไหนคะ ไปเอาไปตาก เอาไปตั้งไว้กลางแดดถูกไหม เพราะฉะนั้นคุณครูก็ใส่ตะกร้าไว้ นะคะคุณครูก็ใส่ตะกร้าไว้แล้วเอาไปไหนนะ เอาไปตั้งไว้กลางแดดนะคะตัวแทนของคุณครูวิ่งไปเลยเอาไปตั้งไว้กลางแดดออกด้านหลังห้องเลยค่ะ ไปแล้วตอนนี้เดินทางไปแล้วไปที่แดดวันนี้อากาศดีค่ะนักเรียน อากาศดีแดดก็เป็นใจฝนฟ้าก็ไม่มีใช่ไหมคะ แล้วปลายทางเป็นยังไงกันบ้างวันนี้มีแดดให้เราได้ทดลองกันหรือเปล่า มีนะคะถ้ามีเมื่อรัดปากถุงให้แน่นสังเกตสิ่งที่อยู่ในถุงเมื่อสักครู่มีอะไรไหม นอกจากดินนอกจากสิ่งที่ปนอยู่ในดินมีอะไรไหมคะ มีซากพืชซากสัตว์ปนอยู่ในดิน นะคะสิ่งอื่นไม่มีเลยนักเรียนเอาล่ะสมมุติค่ะสมมุติเวลาผ่านไป เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก ผ่านไปครึ่งชั่วโมงและติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกโอ้โหเวลาคุณครูเดินไวมากเลยคุณครูก็เลยได้ตัวแทนมาอีกแล้วนะคะสิ่งที่เห็นนะคะนักเรียนมาดูกัน เมื่อเวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมงค่ะ กลับมาแล้วถุงเดิมค่ะ โอ้โหไวจริงๆ สิ่งที่อยู่ภายในถุงมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง ไหนขอชัดๆทีซิ เมื่อสักครู่มีดินใช่ไหมคะมีดินเพียงอย่างเดียว ใช่ไหมคะเมื่อเราตั้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะสิ่งที่อยู่ภายในถุงไม่ได้มีเพียงแค่ดินอย่างเดียวแต่มีอะไรเกิดขึ้น มีอะไรเกิดขึ้น คะ นักเรียนเห็นสีขาวๆที่เกิดขึ้นไหม เห็นไหมคะ เห็นสีขาวๆที่เกิดขึ้นไหมคะ เห็นมันคืออะไรคะลูก อะไรนะคะทางกลุ่มสองบอกว่าไง กลุ่มสามเอ้ยกลุ่มหนึ่งบอกว่าไง กลุ่มหนึ่งบอกว่าน้ำกลุ่มสองบอกว่าไง กลุ่มหนึ่งบอกว่าไง กลุ่มสองบอกว่าไง นะคะเห็นไหมคะเมื่อเวลาผ่านไปเรานำไปตั้งไว้กลางแดดสิ่งที่เราเห็นนั่นก็คือไม่ได้มีเพียงดินอย่างเดียวแต่มีไอน้ำเกิดขึ้นใช่หรือไม่ใช่หรือไม่อ้าวแล้วดินเป็นไงคะดินเราแห้งนี่แล้วไอน้ำมาจากไหน ไอน้ำมาจากไหน ไอตอบว่าไงนะคะ ไอตอบว่าความร้อนแสดงว่าในดินที่เราเห็นแห้งๆนั้นจริงๆแล้วมันมีอะไรอยู่ มันมี ไอน้ำอยู่มันมีน้ำอยู่นักเรียนเมื่อน้ำเจอกับความร้อนทำให้ น้ำนั้นระเหยค่ะน้ำในดินเกิดการระเหยเมื่อระเหยออกมาไปไหนไม่ได้เพราะอยู่ในถุง ไปไหนไม่ได้เรามัดปากถุงไว้แล้วนี่ มันอยู่ในถุงมันก็เลยมาเกาะที่ข้างถุงทำให้เรามองเห็นเป็นฝ้าสีขาวๆนั่นเองงงไหมคะ ไม่งงนะคะอ้าวถ้าไม่งงเราไปบันทึกผลในตอนที่2กันนะคะอันนี้เรานำถุงไปตั้งไว้กลางแดดนะคะ ไปดูตอนที่2ค่ะสังเกตสิ่งที่ อันนี้เป็นวิธีการทดลองอยู่นะคะทั้งก่อนและหลังการนำถุงดินไปตั้งไว้กลางแดดมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรผลการทดลองค่ะ เราจะบอกได้ว่าสิ่งที่เราเห็นอะไรนะ เราเห็นอะไรนะคะ เห็นไอน้ำหรือจะบอกว่าสังเกตเห็นละอองน้ำเกาะอยู่ภายในถุงซึ่งละอองน้ำนั้นจะเป็นฝ้าสี ขาวนั่นเองนะคะอ้าวบันทึกผลลงไปหน่อยค่ะในหน้าที่5นะคะ ในหน้าที่5นะคะ หน้าที่5ค่ะตอนที่2ค่ะเอาให้เวลาให้เวลา ให้เวลา1เพลงค่ะ
ถึงแม้ว่าฉันเป็นเด็กตัวเล็ก ได้ตามคุณแม่เข้าครัวสุขใจได้ช่วยคุณแม่ ลองทำดู
อ้าวเร็ว
ไม่ยากเย็นตรงไหนใครๆเขาก็ทำได้ไข่เจียวตามด้วยไข่ดาว
ด้านล่างสุดนะคะในหน้าที่5 ค่ะ
รู้ไหมว่าไข่นั้นเป็นของดี ไข่มีโปรตีนและไข มัน คอยฟังให้ดี เดี๋ยวฉันบอกวิธีให้ฟัง
เอากระทะวางลงเตาไฟใส่น้ำมันลงไปรอกระทะให้ร้อน ตอกไข่แล้วใส่ในถ้วยใช้ส้อมตีด้วยสัก20 ที เสร็จแล้วเทลงกระทะใช้ตะหลิวพลิกไข่พลิกไปก็พลิกมา จนไข่สุกเหลืองงามตาเสร็จแล้วไข่เจียวน่ากินน่ากิน
ถึงแม้ว่าฉันเป็นเด็กตัวเล็ก ได้ตามคุณพ่อเข้าครัวสุขใจได้ช่วยคุณพ่อ ลองทำดู ไม่ยากเย็นตรงไหนใครๆเขาก็ทำได้ไข่เจียวตามด้วยไข่ดาว รู้ไหมว่าไข่ นั้นเป็นของดี ไข่มีโปรตีนและไข มัน คอยฟังให้ดี เดี๋ยวฉันบอกวิธีให้ฟัง
เรียบร้อยยังคะ เร็วค่ะ
เอากระทะวางลงเตาไฟใส่น้ำมันลงไปรอกระทะให้ร้อนตอกไข่แล้วใส่ลงไป ตอกไข่แล้วใส่ลงไปใช้ตะหลิวพลิกไข่พลิกไปพลิกมาจนไข่สุกเหลืองงามตาเสร็จแล้วไข่ดาวน่ากินน่ากิน
เอาละค่ะคุณครูหวังว่าคงจะ เรียบร้อยแล้วนะคะหรือถ้ายังไม่เรียบร้อยนักเรียนก็คงจะต้อง อาจจะต้องไปดูที่เพื่อนนะคะเพราะเวลาของเรานั้นมีจำกัดนะคะสรุปแล้ววันนี้การทดลองของเรา2ตอนนะ2ตอนตอนที่1สังเกตด้วยตาเปล่านะคะใช้แว่นขยายส่องดูตอนที่2ใส่ดินลงไปในถุงมัดปากถุงให้แน่นแล้วนำไปตั้งไว้กลางแดดนะคะสิ่งที่เราได้พบทั้งสองตอนนั้นเราจึงทำให้เราได้รู้ว่าในดินนั้นมีอะไรบ้างใช่ไหมคะในดินนั้นมีอะไรบ้าง ในดินประกอบด้วยตอนที่หนึ่งเราเห็นอะไร ในดินนั้นจะมีซากพืชซากสัตว์ ในดินนั้นจะมีซากพืชซากสัตว์ในตอนที่สองในดินนั้นจะมี น้ำค่ะ สรุปแล้วตอนที่หนึ่งดินมีอะไรคะตอบดังๆค่ะ ตอนที่หนึ่งในดินมีอะไรคะ อีกครั้งหนึ่งตอนที่หนึ่งในดินมีอะไรคะ ซากพืชซากสัตว์อันนี้เรามองเห็นได้ด้วยตาเปล่าตอนที่สองในดินมีอะไรคะ ในดินมีอะไรคะ น้ำเรามองเห็นไหมน้ำ มองเห็นไหมคะดินแห้งๆเรารู้ไหมว่าในดินนั้นมีน้ำเห็นไหม ไม่เห็นใช่ไหมคะแต่เราสามารถทดลองได้โดยการนำดินใส่ในถุงแล้วไปตั้งไว้กลางแดดนะคะทำให้เราได้รู้ว่าอ๋อในดินนั้นมีน้ำค่ะนักเรียนในดินนั้นมีน้ำเอาละค่ะคราวหน้าก็ยังอยู่ที่เรื่องของดินนะคะคุณครูฝากนักเรียนที่อยู่ปลายทางนะคะนำสิ่งต่อไปนี้มาด้วยนั่นก็คือ 1. ดิน 2. บีกเกอร์นะคะ 3. แท่งแก้วบีกเกอร์ไม่จำเป็นนะคะนักเรียนถ้านักเรียนใช้เป็นแก้วพลาสติกใสๆก็ได้นะคะใสๆก็ได้หรือแท่งแก้วนักเรียนก็ใช้เป็นไม้สำหรับคนก็ได้เป็นไม้ตะเกียบที่เราไม่ใช้แล้วก็ได้นะคะเอาละค่ะอย่าลืมเตรียมมาเพราะว่าเรื่องราวของดินยังไม่จบสรุปอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราได้รู้แล้วว่าในดินมีอะไรบ้าง 1. ในดินมีอะไรคะ หนึ่ง ในดินมีซากพืชซากสัตว์สอง ในดินมีน้ำนั่นเองนะคะในดินยังมีอะไรอีกบ้างเราจะมาทำการทดลองกันในชั่วโมงหน้าวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ